รถถังถูกปลดออกจากการเป็นแชมป์มวยไทยฟลายเวทเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถทำน้ำหนักให้ผ่านพิกัดได้ ในการป้องกันตำแหน่งแชมป์และตอนนี้นะคะตำแหน่งแชมป์มวยไทยฟลายเวทก็ยังว่างอยู่ ในความคิดเห็นแอดมินนะคะ ถึงแม้ว่าอิเลียสมาโมดีจะอยู่ใน ranking ที่สูงกว่าก้องธรณี แต่แอดรู้สึกว่าก้องธรณีเหมาะสมกว่า คู่ควรที่จะไปชิงตำแหน่งแชมป์มวยไทยกับรถถังมากกว่า สาเหตุที่รู้สึกว่าก้องธรณีเหมาะสมกว่า ก็เพราะว่าอิเลียสเนี่ยเกือบจะแพ้ในการต่อสู้กับเดนิสพูริกแล้ว ในยกแรกนะคะเดนิสเนี่ยเล่นงานอิเลียสหนักเลยค่ะ ก่อนที่เดนิสจะเริ่มเหนื่อยและสุดท้ายนะคะเขาก็แพ้ด้วยการน็อกเอาท์ในยกที่ สาม แล้วก็อีกอย่างนะคะ หก ไฟต์ล่าสุดของอิเลียสเขาชนะ สี่ ครั้งและแพ้ สอง ครั้ง ส่วนก้องธรณี หก ไฟต์ล่าสุดของเขาเขาชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง แต่หนึ่งครั้งที่เขาแพ้เนี่ยเขาปะทะกับซูเปอร์เล็กค่ะ ซึ่งแพ้ให้ซูเปอร์เล็กเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องให้อายเลย ในไฟต์นั้นนะคะ ก้องธรณีต่อสู้ได้ดีมากๆ เขาได้โชว์ให้เห็นว่าเขามีความมุ่งมั่นและใจสู้ขนาดไหน ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่การต่อสู้ที่ง่ายเท่าไหร่สำหรับซูเปอร์เล็กเลย และตอนนี้นะคะซูเปอร์เล็กเองเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งที่สุดในปอนด์ต่อปอนด์ด้วย บอสชาตรี ซี อี โอ ของ วัน เอฟ ซี ได้บอกผ่านไลฟ์สดทาง Facebook ว่าเดี๋ยวจะมีการ rematch ระหว่างรถถังกับซูเปอร์เล็กเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์มวยไทยฟลายเวทในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และเมื่อสิ้นปีนะคะซูเปอร์เล็กถูกสัมภาษณ์ถามว่าอะไรคือเป้าหมายของเขาในปี สองพันยี่สิบห้า เขาบอกว่าหนึ่งในเป้าหมายของเขาในปี สองพันยี่สิบห้า คือได้เป็นแชมป์มวยไทยฟลายเวทค่ะทุกคน แต่ก่อนที่เขาจะมาต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์มวยไทยฟลายเวทเขาต้องป้องกันตำแหน่งแชมป์มวยไทยแบนตัมเวทก่อน แอดมินเลยคิดว่านี่เลยเป็นอีกเหตุผลที่ดีที่ควรจะมีการชิงตำแหน่งแชมป์มวยไทยฟลายเวทระหว่างรถถังกับก้องธรณีก่อน อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้คือซุปเปอร์เล็กเนี่ยเอาชนะมาแล้วทั้งคู่ทั้งรถถังและก้องธรณีสำหรับแอดมินนะคะสองการต่อสู้ที่เหมาะสมกับการชิงตำแหน่งแชมป์กับรถถังคือ ไม่ซุปเปอร์เล็กก็ก้องธรณี แต่อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ค่ะซุปเปอร์เล็กเนี่ยคิวแน่นมากเหลือเกิน เขาต้องป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทก่อน แล้วยังมีในกติกาคิกบ็อกซิ่งฟลายเวทอีก ก็เลยคิดว่าก้องธรณีเหมาะกว่า และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ การต่อสู้ระหว่างรถถังกับก้องธรณีเนี่ยจะดึงดูดความสนใจจากผู้ชมได้มากกว่า เพราะก็มีแฟนมวยหลายคนมากๆนะคะ ที่รอดูการต่อสู้ระหว่างรถถังกับก้องธรณีรวมถึงแอดมินด้วย แอดมินไม่คิดว่าคนจะอยากดูการต่อสู้ระหว่างรถถังกับอิเลียสเท่าไหร่นะคะ และอีกอย่างวันก็ต้องเอาใจแฟนมวยทำให้แฟนมวยเนี่ยมีความสุข เพราะแฟนมวยก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้กีฬาเนี่ยเดินไปข้างหน้าต่อ ก้องธรณีเป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งมากๆ และพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ เป็นคนที่ออกอาวุธหนักและแม่นยำไม่ใช่แค่นั้นนะคะสำหรับแอดมินเนี่ยเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับรถถังด้วย และขอพูดตรงๆนะคะ ก้องธรณีเนี่ยจะเป็นงานยากของรถถังด้วย เผลอๆนะคะ ถ้าเขาต่อสู้ด้วยความมั่นใจเต็มร้อยนะ อาจจะชนะรถถังได้ด้วย ถ้าการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้เกิดขึ้นนะคะ ทั้งสองคนมีสิทธิ์ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ อารมณ์แบบเฮ้ยโมเมนต์นี้รถถังว่ะ ดูไปดูมาก้องธรณีก็ได้ การต่อสู้แบบนี้นี่แหละค่ะทุกคนมันสนุกสุดๆ ต้องคอยลุ้นตลอดเวลา คือต่อให้มีตัวเต็งในใจนะ แต่แบบคนนี้ก็ดีคนนั้นก็ได้ หมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ และสิ่งพวกนี้แหละที่ดึงดูดความสนใจจากผู้คน จะทำให้ทุกคนเนี่ยอยากดูมากขึ้น ยิ่งคนดูมากเท่าไหร่ ซื้อตั๋วมากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าทางวันก็จะสร้างเงินได้มากขึ้นเท่านั้น แอดมินเลยอยากเห็นการต่อสู้ของรถถังกับก้องธรณีเกิดขึ้นหลังจากที่รถถังต่อสู้กับทาเครุจริงๆเลยค่ะ แล้วทุกๆคนล่ะคะอยากเห็นรถถังชิงแชมป์กับใคร คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ